คำว่า loser หรือคนขี้แพ้ บางคนเข้าใจว่าคือคนที่แข่งขันอะไรก็แพ้ไปหมด แต่นิยามที่แท้จริงของมัน คือคนที่ล้มเหลวในการทำสิ่งพื้นฐานต่างๆ ไม่สามารถทำความเข้าใจ ชอบหนีปัญหา มีอีโก้ที่เปราะบาง ทำให้ไม่หลุดพ้นจากเรื่องเดิมๆ ปรับปรุงตัวเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้ และแย่ที่สุดคือพวกเขาจะโทษคนอื่น แทนที่จะโทษตัวเอง บอกโลกไม่ยุติธรรม และทำให้ปัญหาของตัวเองกลายเป็นปัญหาของคนอื่นไปด้วย อย่างเช่นคนพวกนี้ กับรวม 5 กรรมตามสนองสะใจสะใจ part ที่ 25 อันดับที่ 5 ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมว่า ห้ามขับรถหรือมอเตอร์ไซค์บนทางเท้า แต่จะผ่านมากี่ปีกี่ชาติก็ยังมีคนทำอยู่ดี ซึ่งเราก็เคยเจอและก็ยอมหยวนๆมาตลอด เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนแถวสุขุมวิทซอย 85 ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพหน้าตึกแถว พี่ไรเดอร์ชื่อนพพลท่านนี้ ขับมอไซค์ย้อนศรบนทางเท้าไม่พอ ไปเฉี่ยวโดนพี่กิติ ที่เดินบนทางเท้าไปทำงานตามปกติ พี่กิติก็ถามว่าทำไมขับรถบนฟุตบาท แทนที่ไรเดอร์จะขอโทษและขับรถไปรับงานต่อ เขากลับย้อนตามมาแล้วพูดว่าทำไมจะเอาเรื่องเหรอ ตัวตัวเปล่า ไม่หลบไอ้คนไร้น้ำใจ ไม่มีจิตสำนึกแถมตรรกะป่วยขั้นสุดยอด พี่กิติก็พยายามอธิบายว่านี่มันฟุตบาทขับรถไม่ได้ แต่โดนสวนกลับว่าแล้วทำไมไม่หลบ จากนั้นเผือกไปตบหน้าเขาอีก พี่แกรีบหยิบมือถือน่าจะถ่ายรูปหรือโทรแจ้งตำรวจ นพพลรีบบิดมอเตอร์ไซค์หนีเลยนึกว่าเจ๋ง เหมือนเด็กกดออดหน้าบ้านคนอื่นแล้ววิ่งหนี พี่กิติไปแจ้งความสน.พระโขนง ตำรวจตามตัวเจอเรียกคนก่อเหตุมาโรงพักสอบปากคำคอตกไม่กล้าสบตาใครเลย บอกใจร้อนฝากขอโทษผ่านนักข่าวด้วย ถูกตำรวจแจ้งไป 3 ข้อหาจุกๆ ขับรถบนทางเท้า ขับรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน และทำร้ายร่างกายผู้อื่น โดนปรับไป 1,400 บาท ส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายก็ต้องไปขึ้นศาลสู้อีกที แต่หลักฐานคลิปกล้องวงจรปิดชัดเจนขนาดนี้ไม่ต้องจ้างทนายสู้คดีหรอกยังไงก็แพ้ เสียเวลา ความห้าวเป็นเหตุ เตรียมกระเช้าใหญ่พร้อมไหว้สวยๆขอโทษ หรือไม่ก็ขอไกล่เกลี่ยลูกเดียว ทำอะไรไม่คิด อันดับที่ 4 ไหนๆก็พูดถึงมอเตอร์ไซค์แล้วเรามาพูดถึงรถบ้าง เคยถูกตำรวจเรียกให้จอดกันไหม และโดนใบสั่งข้อหาอะไรกันบ้าง ในชีวิตผมโดนใบสั่งมารวมๆ 2-3 ใบ ไม่ได้จะสื่อว่าเป็นคนเคารพกฎจราจร แต่ไม่ค่อยได้ออกไปไหน แล้วใครเคยโดนใบสั่ง 100 ใบมั่ง ถ้ามีขอถามหน่อยว่าคุณมีใบขับขี่แล้วรอดมาดูคลิปนี้ได้ยังไง แต่ 100 ใบมันน้อยเกินไปสำหรับพี่คนนี้ที่จังหวัดเชียงราย โดนใบสั่งมาแล้ว 366 ใบ มีใครให้มากกว่านี้ไหม ทุกคนคงคิดว่าเป็นผู้ชายสไตล์ Fast and Furious แน่เลย เปล่าครับ ผู้หญิง เธอโดนใบสั่งสะสมมาตั้งแต่ 15 ตุลาปี 2561 มาจนถึง 64 รวม 3 ปีเต็มๆ และไม่เคยจ่ายแม้แต่ใบเดียว ไม่ชำระยังไม่เท่าไหร่ แต่ทำผิดซ้ำซากเรื่อยๆ ตำรวจขอหมายศาลตามไปจับถึงที่บ้านเลย ใบสั่งก็ล้วนทำผิดพรบทางหลวง พรบจราจร ฝ่าฝืนเครื่องหมาย จอดในที่ห้ามจอด กลับรถในที่ห้ามกลับ ขับเร็วเกินกำหนด ขับทับเส้นทึบ ฝ่าไฟแดง และอื่นๆอีกมากมาย พี่แกครบ บางวันเธอโดนวันเดียว 8 ใบสั่ง ที่แปลกก็คือสภาพรถของเธอดีมาก เหมือนไม่เคยเฉี่ยวชนเลยด้วยซ้ำถึงจุดนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเธอไม่ได้รับใบสั่งหรือไม่รู้หรือเปล่า เธอรู้ครับ แต่ไม่สนปล่อยดองมาเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ถ้าเราทำผิดกฎจราจร มีกล้องแคปรูปส่งใบสั่งมาถึงหน้าบ้านเลย พร้อมถ่ายรูปหลักฐานชัดเจน ลองคำนวณดูเล่นๆกลมๆนะว่าใบละ500 บาท ซึ่งมันอาจจะแพงกว่านั้น500 คูณ 366 ใบ เท่ากับ 183,000 บาท เฉียด 200,000 พี่ต้องเป็นคนยังไงทำผิดกฎจราจรแทบจะทุก 3-4 วัน ได้ลง Guinness World Record ไหม คนที่โดนใบสั่งเยอะที่สุดในโลก อันดับที่ 3 ผู้หญิงมักตกเป็นเหยื่อของการปล้นจี้ชิงทรัพย์ เพราะผู้ร้ายชอบเหมารวมว่าผู้หญิงอ่อนแอไม่มีทางสู้ก็ไม่ใช่ทุกคนเสมอไป เมื่อเดือนมกราปี 2019 ที่บราซิล หนุ่มทำเนียนไปถามเวลาโพลียานาเวียนาวัย 27 ปี ที่ยืนรอรถอูเบอร์ราวๆ 2 ทุ่ม เธอก็บอกเวลาไป แต่เขาก็ไม่ยอมไปไหนยังคงยืนอยู่ที่เดิม เขาถามดูเพื่อเช็คว่าเธอใช้มือถืออะไร และเผื่อแอบมองตอนเปิดกระเป๋าจะได้เช็คว่าข้างในมีอะไรบ้าง ซึ่งก็ถือว่าฉลาดพอสมควร แต่โจรรายนี้ไม่ฉลาดตรง ไม่ได้ศึกษาเหยื่อก่อนเลยว่าเธอคือใครก่อนชักปืนบังคับให้เธอส่งมาทั้งกระเป๋า แต่สิ่งที่เธอส่งให้ก็คือหมัดเข้าหน้า ศอกเข้าแก้ม แล้วเตะเข้าปลายคาง จากนั้นเธอขึ้นคล่อม ใช้แขนและขาล็อก ปรากฏว่าเธอเป็นนักสู้ MMA สกอร์อย่างสวย ชนะ 10 แพ้ 2 และเคยลงแข่ง UFC ชนะ 1 แพ้ 1 โจรรายนี้ไม่เพียงแต่ไม่ได้อะไรเลย เขาถูกจับล็อกในท่าคิมูระ เป็นการล็อกแขนตรงข้อศอกและบิดไปข้างหลัง ซึ่งสามารถหักแขนเป็น2ท่อน หรือทำให้หัวไหล่หลุดอย่างง่ายได้ปืนที่เขาใช้เป็นลังกระดาษที่ตัดมาเป็นรูปปืน งานศิลปะเด็กประถมหรือเนี่ย เขาถูกล็อกอยู่อย่างนั้นจนพลเมืองดีผ่านมาพอดี รีบโทรแจ้งตำรวจ สภาพปากเจอเหมือนซูเนโอะ คิ้วบวม ตาลืมไม่ขึ้นไปข้างนึง โดนแค่3ทีจริงปะเนี่ย ตำรวจรีบนำคนร้ายส่งโรงพยาบาล แขนซ้นจนต้องเข้าเฝือก เย็บไปหลายเข็ม แถมไอ้เบือกนี่เพิ่งถูกปล่อยตัวมาไม่กี่เดือน กลับเข้าคุกใหม่เลย ส่วนโพยาน่าไร้รอยขีดข่วน แค่เมื่อยแขนเพราะจับล็อกอยู่นานกว่า5นาที แต่สภาพโจรคงกินได้แต่ข้าวต้มอย่างน้อย1อาทิตย์ ผมอยากแนะนำให้ผู้หญิงทุกท่านเรียนศิลปะป้องกันตัวจูจิตสึ ล็อกบิด หักและหนีเลย อย่าให้เราต้องเป็นเหยื่ออยู่ฝ่ายเดียว อันดับที่ 2 การหลอกขายของออนไลน์พอโอนเงินแล้วขมุยมีกันเกลื่อน แม้แต่คนใกล้ตัวผมก็โดนกันเยอะแยะ เช็คเครดิตหรือมีคนกลางก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ของก็อยากได้ถูกโกงกันเป็นว่าเล่น แต่ถามจริงๆ ว่าจะรอดไปได้สักกี่น้ำ เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาปีนี้ มีผู้เสียหายมากกว่า 10 ราย เข้าร้องเรียนกับตำรวจถูกโกง PS5 ความเสียหายรวม 100,000 บาท ซึ่งผู้เสียหายทุกคนไม่มีเบาะแสอะไรเลย พอผู้ร้ายตระเวนก่อเหตุไปเรื่อย ระวังตัวมากคุยกันบน Discord ใช้บัญชีม้ารับเงินพเนจรไปทั่วทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เปลี่ยนจังหวัดไม่เคยซ้ำ มีเบาะแสอย่างเดียวคือผู้ร้ายชอบเล่นเกม GTA 5M ตำรวจเลยผุดไอเดียพิสดารปฏิบัติการไร้เงา ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปเป็นหนึ่งในผู้เล่น 5M ไปทำเนียนตีซีพูดคุยทำ quest ด้วยและติดต่อขอซื้อไอเทม แล้วค่อยให้หน่วยงานค้นหาตำแหน่งจนกระทั่งบุกไปจับกุมอันทับทิมวัย 25 ปีแถวห้องเช่าในจังหวัดฉะเชิงเทราแม้แต่เขาเองก็ยังคาดไม่ถึงว่าตำรวจจะแฝงตัวเป็นผู้เล่น 5M ซึ่งอันเคยถูกจับไปแล้วข้อหาฉ้อโกงในปี 2565 จากหลอกเก็บเงินประกันหอพักนักศึกษาเพิ่งพ้นโทษมาปีเดียวให้คำมั่นสัญญากับตำรวจว่าจะกลับตัวกลับใจไม่ไปหลอกลวงคนอื่นอีกเขาบอกว่าทำไปเพราะขายไอเทมในเกมและทำงานร้านเหล้าเงินไม่พอใช้ก็หยุดเที่ยวเตร่เลิกพเนจรหางานทำเป็นหลักเป็นแหล่งคิดดิคิดด้วยวีรกรรมที่ก่อไว้เขายอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาโดนฉ้อโกงใช้บัตรประชาชนผู้อื่นซื้อบัญชีมารับเงินนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตโดนจับครั้งที่2ไม่รู้จะมีครั้งที่3หรือเปล่าไม่มีสำนึกอันดับที่1ตำรวจอเมริกาทุกคนจะต้องติดกล้องไว้ตรงหน้าอกเพื่อบันทึกการทำงานเผื่อเกิดเหตุอะไรรุนแรงถูกฟ้องร้องขึ้นมาจะได้งัดหลักฐานไปสู้กฎหมายนั้นคุ้มครองทั้งผู้กระทำผิดจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเขานั้นผิดจริงซึ่งมันเท่าเทียมแต่ไม่ค่อยยุติธรรมเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมบ้านเราเองแถวตลาดมารวยจังหวัดสมุทรปราการมีโจรขับมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนบุกเดี่ยวชิงทองชักปืนพร้อมส่งถุงดำให้พนักงานแต่พนักงานก็หวาดกลัวและหนีกันหมดเขาเลยใช้ปืนยิงตู้กระจกและกวาดแหวนกับสร้อยคอทองคำขโมยไปได้น้ำหนักรวมๆ174 บาทหรือมูลค่า 5 ล้านบาทจากนั้นใช้ปืนยิงประตูให้แตกและฝ่าออกไปเพื่อหลบหนีกระสุนเกือบโดนแม่ค้าตลาดตรงข้ามโชคดีพัดลมบังไว้พอดีเผอิญมีตำรวจนายหนึ่งนั่งกินข้าวอยู่ในตลาดพอดีได้ยินเสียงปืนเลยเดินออกมาดูตะโกนให้คนร้ายหยุดคนร้ายกลับเปิดฉากสาดไป 7-8 นัดไม่กลัวคนบริสุทธิ์โดนลูกหลงเลยตำรวจก็ไม่มีทางเลือกชักปืน9 มม.ยิงสวนกลับไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นแต่แม่นไปหน่อยเข้าท้ายทอยผู้ร้ายพอดี ร่วงบาดเจ็บสาหัส ขณะสาหัสยังขัดขืน ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการโคม่า ปืนที่ผู้ร้ายใช้เป็นปืนมีทะเบียน แต่เป็นปืนที่ขโมยจากเพื่อนมาอีกทีนึง ปรากฏว่าผู้ร้ายไปงัดบ้านเพื่อนขโมยทองและปืนก่อนหน้านั้นตอนเที่ยง และตรงไปร้านทองตอนบ่ายสองแม่ของผู้ร้ายงงมาก บอกที่บ้านไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน และบอกตำรวจทำเกินกว่าเหตุ แล้วทุกคนล่ะ คิดว่าไง เคยสงสัยกันไหมว่าประเทศเราจังหวัดไหนมีอัตราการเกิดอาชญากรรมมากที่สุด อันดับ1ก็คือสมุทรปราการ อันดับ2ชลบุรี และอันดับ3ปทุมธานี เราอยู่กันเป็นสังคมก็ควรจะพึ่งพาอาศัยกันและกัน อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์กรรมตามสนองเหล่านี้ให้เพื่อนๆของคุณดู กด Like เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติ๊กกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกเพื่อสิทธิพิเศษ ชื่อของท่านจะอยู่ท้ายคลิปของเราตลอดไป พบกันได้อีกใน part หน้า สวัสดีครับ